ฉันมีสิทธิ์อะไร ฉันมีสิทธิ์อะไร ฮัลโหล ตอนนี้ที่อเมริกากี่โมงแล้ว ฉันไม่สนหรอก ฉันไม่อยากสนใจอีกแล้ว
นี่ หลายวันมาเนี้ยแกหยุดไม่ยอมไปทำงาน ยังโกรธเซียวลีอยู่งั้นเหรอ
ใครจะมีเวลามาทะเลาะกับเขาเสียเวลาเปล่า
เฮ้ย เซียวลีน่ะเขาเอาแต่ใจเลยทำให้ห้าวหรานเสียการเสียงานแกคุยกับเขาดีๆก็ได้นี่ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้
ทำตัวไร้สาระก็มีขีดจำกัด ครั้งนี้ก็ยังจะมาทำตัวแบบนี้ ไม่รู้จักสงบสติอารมณ์
สงบสติอารมณ์เหรอ
เหมือนละครแบบนั้นไงคะที่ฉายวันละ 3-4 ตอนทุกวัน เขาไม่ชอบให้พ่อควบคุมเขาแต่ตอนนี้ เขาก็เหมือนกับพ่อของเขาไม่ใช่เหรอ ใช้ทุกวิถีทางมาควบคุมหนู หนูไม่อยากทะเลาะกับเขาอ่ะ หนูเหนื่อยแล้ว
แล้วแกยังชอบเขาอยู่ไหม
ไม่ชอบ
ไม่เหรอ ไม่ชอบก็ดีแล้วแหละแกก็แค่มองเซียวหลีเป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วไปก็ได้แล้วนี่ ลูกแม่ แกก็มีปัญหาของตัวเองเขาก็มีปัญหาของตัวเองอย่าทำอย่างนี้เลยนะแกก็แค่ช่วยเขาหน่อยก็ได้แล้วนี่
จะให้หนูช่วยเขาได้ยังไงล่ะ
แกน่ะนะแข็งข้อเกินไปทนเห็นข้อบกพร่องไม่ได้เลยมีสองสิ่งที่แกไม่มีวันยอมประนีประนอมก็คืออาชีพและความรู้สึก เรื่องงานก็ช่างมันเถอะแต่กับความรู้สึกแล้วทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
แม่ เขาคิดว่าตัวเองถูกเสมอ เขาไม่เคยสนใจความรู้สึกคนอื่น เขาคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกทุกคนต้องหมุนรอบตัวเขา หนูทำไม่ได้หรอก
ไม่ ฟางซือ
แม่คะ
คุณหลัวมีเรื่องด่วนตามหาแกอยู่ แกไม่ได้พกมือถือแม่เลยพาเข้ามาที่นี่น่ะ